เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ หลังจากที่รอคอยมา 2 ปีสำหรับพิธีกรอารมณ์ดีกันต์ กันตถาวร ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพประกาศข่าวดีในวันครบรอบ 10 ปีที่เป็นแฟนกัน กับภรรยาคนสวยอย่างพลอย อัยดา ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตอนนี้ภรรยาตั้งท้องได้ 3 เดือนแล้ว หลังจากที่ปิดเป็นความลับมานานครับ
โดยทั้งคู่ก็มีการโชว์ภาพอัลตราซาวด์พร้อมข้อความว่าในที่สุดเบบีกันต์พลอยก็มาแล้ว เย่เย่ต่อไปจะเป็นป๊าป๊าหม่าม้าคนแล้ว ตอนนี้ยังไม่รู้เพศเดี๋ยวมาลุ้นกัน ตื่นเต้นที่สุดใน 3 โลก หลังจากที่ปิดเป็นความลับมา 3 เดือน หลังจากนั้นค่ะบรรดาเพื่อนๆในวงการต่างก็แสดงความยินดีกันเพียบเลย ถือเป็นเรื่องที่ทำให้พิธีกรวัย 35 ปีนั้นเห่ยไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ